แต่งตัวทะมัดทะแมง save ตัวเองขนาดนี้ วันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ จะไปลงไซต์งานก่อสร้างครับ ไปดูงานก่อสร้าง ก่อสร้างบ้าน ตรงนั้นมันมี ฝุ่นเยอะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้ครับ save ทั้งหมวกหมวก ป้องกันแดด แมสนี้ป้องกันฝุ่นละอองครับ ที่ใช้ใช้งานก่อสร้างนี้ฝุ่นละอองเยอะมากครับ วันนี้จะพาไป survey ดูไซต์งานก่อสร้างครับ เข้าถึงไหนแล้ว อันนี้เป็นพื้นที่ ที่จะเป็นพื้นที่ว่างครับ เป็นพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่ว่าง หน้าบ้าน ประมาณนี้ครับ มีคนบอกว่า ที่ดิน ก็เหมือนกับเครื่องพิมพ์เงินชนิดหนึ่ง ถ้าเราใช้ประโยชน์จากที่ดินหรือว่าเอาที่ดินมาทำให้เกิดประโยชน์ จะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่มันเกิดประโยชน์ มันก็จะเหมือนกับเป็นเครื่องปั๊มเงิน เครื่องพิมพ์เงินชนิดหนึ่งครับ ผมตั้งใจว่าที่ดินตรงนี้ ที่ว่างตรงนี้ จะทำให้เป็นประโยชน์ครับ แต่จะปลูกอะไรจะทำอะไรนั้น อาจจะต้อง ขอเวลาคิดหรือว่า ฟังความคิดเห็นรอบๆข้างอีกทีครับ ที่บอกว่าที่ดินเป็นเครื่องพิมพ์เงิน ก็มันจะพิมพ์เงินสกุลไหนล่ะครับ พิมพ์เงิน กีบ ลาวพิมพ์เงินจัดพม่าพิมพ์เงิน สกุล เขมรมาเลเซีย หรือว่าเงินบาทไทยหรือว่าจะพิมพ์ให้เป็น ยู เอส เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่ายูโรก็แล้วแต่ครับ ก็ดูว่าเราจะพิมพ์ได้ไหม จะพิมพ์อย่างไรครับ วันนี้ให้ดูข้างนอกข้างหน้าก่อนครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ข้างในช่างกำลังก่อสร้างอยู่ วันนี้จะเต็มวันนี้จะเต็ม วันนี้จะเต็ม ดูในก่อสร้างครับ ช่างฉาบก็ฉาบอยู่ ช่างไฟฟ้าก็ทำไฟฟ้าทำช่างที่จะติดตั้ง ฝ้าเพดานก็จะติดตั้งฝ้าเพดานครับอันนี้คือลวด ย้อนแสงนิดหนึ่งครับอันนี้คือลวดที่ใช้ ติดฝ้าเพดานครับ ติดฝ้าเพดาน คาดว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ หรือว่าวันนี้ก็ไม่แน่ครับ เดี๋ยวคุยช่างอีกทีหนึ่งว่า ฝ้าเพดานจะติดวันไหน อันนี้คือส่วนหนึ่งครับ ขณะที่เราพูดอยู่ข้างๆบ้านเขาก็ตัดหญ้ากันครับ เรามาดูข้างนอก นี่อีกห้องหนึ่งครับ ก็เตรียมแล้ว เตรียมที่จะ ติดฝ้าเพดานแล้วครับ ลวดเป็นเส้นนี่แหละคือที่จะ ทำฝ้าเพดาน